สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านค้าเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน แนะนำร้านนี้เลยร้าน PowerPay มีเกมมากมายให้ทุกคนเลือกเติม โดยเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจสามารถทัก inbox ไปที่เพจ Facebook หรือว่าแอดไปที่ Line @PowerPay หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอก็ได้เลยนะครับ จากนั้นเลือกเกมที่ต้องการอย่างเช่นเกม 7 บาป กดเข้าไปที่ตัวเกม จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่ต้องการที่จะเติม บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยและบริการดีแน่นอน หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่องเจ็ดโอซ่ากันด้วยเนอะ
เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารเกม7บาทอีกเช่นเดิมครับช่วงนี้จะอยู่กับการอัปเดตข่าวสารกันค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากทางเซิร์ฟเวอร์ global นะครับแล้วก็จากทางเซิร์ฟแม่มาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเดต patch ใหม่นะครับหรือว่าทางข่าวสารต่างๆมากมายนะก็จะพยายามมาอัปเดตข่าวสารกันให้อย่างไวแล้วกันเนาะแต่ก็อาจจะช้าไปก็เยอะนะนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าไวที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วละกันนะครับแต่เราดูพร้อมกันเนาะใครที่ชอบแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้นำข่าวสารมาบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบข่าวสารนะครับผมมาดูพร้อมกันเลยครับสำหรับข่าวสารนี้นะครับแล้วก็จะมีการวิเคราะห์เป็นการพูดอะไรกันนิดๆหน่อยๆนะครับก็ฟังหูไว้หูแล้วกันเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมันก็เป็นสิ่งที่ผมคิดเอาไว้คนเดียวเท่านั้นนะครับมาดูกันครับสวัสดีท่านอัศวิน The Seven Deadly Sin Grand Cross นะครับนี่คือ CM Naughty นั่นเองเพื่อให้ท่านอัศวินทั่วโลกได้พบกับการอัปเดตใหม่เร็วยิ่งขึ้นนะครับเราจึงจะทำการลดช่องว่างการอัปเดตระหว่างเบลเกาหลีญี่ปุ่นจาก 2 สัปดาห์เหลือเพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับหลังจากเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยเปิดให้บริการในเดือนมีนาคมปี 2020 เนี่ยนะครับหรือว่า 2020 เนี่ยนะครับเราได้พยายามลดช่องว่างการอัปเดตระหว่างเซิร์ฟของเกาหลีและก็ญี่ปุ่นเนี่ยห่างกันเป็นเวลากว่า 9 เดือนนะครับตั้งแต่ 9 เดือนลงมาเหลือ 6 เดือนจนเหลือ 1 เดือนและก็เป็น 2 สัปดาห์นะครับผมและ จนถึง 2 สัปดาห์เนี่ยตั้งแต่ในเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วนั่นเองนะครับที่ผ่านมาซึ่งนั่นก็เป็นเวลากว่า 8 เดือนแล้วนั่นเองนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราได้มุ่งเน้นไปที่การให้บริการที่มั่นคงแต่ในทางกลับกันเราได้ยินว่าผู้เล่นเนี่ยจำนวนมากเลยนะจำนวนมากนะครับต้องการสัมผัสเรื่องราวใหม่ของ Ragnarok นะครับที่เปิดเผยครั้งแรกในเกาหลีและก็ญี่ปุ่นนะครับอัศวินล่าสุดต่างๆมากมายนะครับและในเรื่องการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆที่หลากหลายอย่างรวดเร็วด้วยเพื่อทำการลดช่องว่างการอัปเดตนั้นมันไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะครับผมซึ่งเราเนี่ยต้องดำเนินการแปลภาษาทั้งสิ้น 12 ภาษานะครับและดำเนินการปรับใช้ตอนเขาเรียกอะไรปรับใช้ชั้น ขั้นเนาะปรับใช้ขั้นตอนนะครับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพร่วมกับผู้พัฒนาหรือว่าผู้รับผิดชอบในประเทศต่างๆด้วยเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาประเทศไทยนะครับไม่ใช่พัฒนาประเทศไทยต้องพูดว่าพัฒนาภาษาไทยนะครับภายในเกมเนาะแล้วก็ภาษาอื่นอีกมากมายนะอันนี้ผมเข้าใจนะในเรื่องของการต้องมานั่งแปลภาษาในแต่ละพื้นที่หรือว่าในแต่ละประเทศซึ่งแต่ละประเทศก็มีทีมงานแตกต่างไม่เท่ากันนะครับผมประมาณนั้นเนาะดังนั้นนะครับเราจะปรับกำหนดการให้ท่านสามารถสนุก สามารถเนี่ยนะครับสนุกสนานกับคอนเทนต์ใหม่ๆที่อัปเดตในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วก็เซิร์ฟญี่ปุ่นได้ภายในสัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะครับตั้งแต่การอัปเดตในวันที่ 28 มิถุนายนอังคารเป็นต้นไปนะครับหรือว่าอีกเพียง 4-3 วันนี้แล้วนั่นเองนะครับก็คือจะทำการอัปเดตหมายความว่าถ้าเขาจะอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับสิ่งที่ตู้หน้าที่เราจะเข้ามาเจอกันเลยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเมลิโอดัสนั่นเองครับก็เหมือนกับว่าเป็นตู้บุญฮิวปุ๊บแล้วก็จะมาเป็นตู้ Step Up ต่อไปเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วตู้ตัวนี้นะครับผมบอกทุกคนไปแล้วว่าข้ามได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้เพราะว่าตัวดัตตัวเนี้ย CC มันถือว่าก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่มันเป็นตัวละครที่ ulti เท่ากับตัวละครตัวตั้งค่าหรือว่าเมลิโอดัสตัวฮาโลวีนนะครับเป็นตัวเก่าเลยซึ่งเอกลักษณ์เอามาเนี่ยทำให้มันสามารถนำมาหยิบจับใช้ได้แต่อย่างที่ผมบอกไปในคลิปล่าสุดนะครับหรือว่าคลิปที่ทำไปข่าวสารหรือว่าการอัปเดตเจ้าตัวละครตัวเมลิโอดัสตัวนี้นะครับผมก็บอกไปแล้วว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวละครที่อย่าลืมนะมันคือเมลิโอดัสนะถ้าคุณเอามันเข้ามาเล่นเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เล่นเมลิโอดัสมืดนะครับหรือว่าเมลิโอดัส 3,000 ปีนั่นเองนะครับรวมถึงเมลิโอดัสตีนเป็ดหรือว่าเมลิโอดัส Assault Mode นั่นเองนะครับรวมถึงเมลิโอดัส Lost Way หรือตัวอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับหรือว่าเมลิโอดัสเนี่ยคุณจะใส่ต่อให้มันมีเป็น10เป็น100ตัวก็ตามคุณก็จะเลือกใส่ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนอกจากว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนกฎนะครับหรือว่ามีกฎใหม่เข้ามาอย่างเช่น PVP ที่เคยเข้ามาเนี่ยสามารถใช้ตัวละครที่เป็นตัวเดียวกันลง PVP ในเลสเดียวกันได้นั่นเองหรือว่าในการต่อสู้ ที่ว่าเป็นกิจกรรมในสัปดาห์นั้นๆได้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็ไม่วนกลับมาแล้วไงเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่าแต่มันก็มามีแค่ใน PVP ไงซึ่งในเนื้อเรื่องต่างๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะเพราะตัวละครมันเยอะมากนะครับถ้าจะทำการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนพวกเกมดราก้อนบอลนะครับโดคังหรือว่า Onepiece Treasure Cruise หรืออะไรเงี้ยที่แบบลูฟี่หรือว่าพวกโงกุลพวกอะไรเงี้ยนะครับผมที่แบบโอ้โหมีเป็นร้อยตัวเลยนะครับแต่ว่าก็สามารถใส่ทีมเดียวกันได้อะไรแบบนี้เนาะก็ตามนั้นนะครับผมแต่ว่าดัตตัวเนี้ยนะครับจะเข้าในอังคารดีแล้วนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตามที่เขาบอกมานะครับว่าจะทำการอัปเดตในวันอังคารที่ 28 นี้แล้วนะครับหมายความว่าเราเนี่ยจะมีเวลาเก็บเพชรหรือว่าวิธีการดองเพชรเนี่ยก็คือเราจะเห็นข่าวสารจากทางเซิร์ฟนอกเนี่ยพอเขาประกาศข่าวสารมาปุ๊บสมมุตินะครับว่าตัวละครตัวใหม่เข้ามาเป็นตัวละครอย่างมาเอลแล้วกันนะครับผมเป็นมาเอลหรือว่าเป็นเอสทอร์ซ่าล่างถ้าแสงมืดที่ทุกคนนั้นเดากันหรือทุกคนอยากให้มันเข้ากันเลยนะเอาเป็นตัวละครที่เข้ามานะครับทุกคนก็จะมีเวลาเก็บเพชรเพียงแค่1สัปดาห์และมันก็จะเข้าเซิร์ฟเรานั่นเองนะครับผมก็จะถือว่ามีเวลาเก็บเพชรน้อยลงแล้วกันเนาะจากตอนแรกเนี่ยเราจะเก็บได้ประมาณละ100ถึงประมาณ150เพชรนะครับต่อสัปดาห์เนาะนะครับผมไม่ดิประมาณ60เพชรต่อสัปดาห์นะครับผมอันนี้แค่นับเป็น PVP อย่างเดียวเนาะแต่ว่าถ้านับแบบทั้งหมดเลยแล้วก็จะได้ประมาณสัปดาห์ละประมาณ80หรือว่า60ถึง100เพชรนะครับต่อสัปดาห์เนาะแต่ว่าถ้า เลื่อนลงมาขนาดนี้นะครับก็ตามนั้นนะครับก็จะเก็บเพชรได้ประมาณ 50-60 ต่อสัปดาห์นะครับสำหรับสายไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็สาย PVP หรือว่าสายที่ทำกิจกรรมก็เต็มที่เนาะเอาง่ายๆครับขั้นต่ำเลยตั้งแต่ 30 เพชรถึง100 เพชรละกันนะครับผมไม่ค่อยห่วงสายเติมเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไงเขาก็เติมตัวละครมาไม่ว่าจะมากจะเร็วยังไงเขาก็เติมนะครับเพราะว่าต่อให้มีเวลาการเก็บเพชรมากมายตู้ไหนเข้ามาเขาก็เติมยัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยนะครับไม่มีทางเก็บเพชรทันแน่นอนครับซึ่งสิ่งที่คุณจะทำได้นะครับติดตามข่าวสารช่องผมเอาไว้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะพยายามบอกตัวละครว่ามันควรข้ามไหมมันมีตัวละครที่ใช้ได้ดีไหมตัวละครตัวนี้มัน must have ไหมนะครับหลังจากผมพลาดจากตัวเมลิดัส 3,000 ปีไปแล้วนะครับผมก็พยายามมองตัวละครหน้าๆนะครับหรือว่าตัวละครอื่นๆที่สามารถเล่นในคอนเทนต์ต่างๆได้มากมายนะครับอย่างลิซาเบธแสงเนี่ยมันก็เตรียมจะออกแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าลิซาเบธแสงในตู้ของ Global เนี่ยมันจะออกอีกประมาณ 1-2 สัปดาห์ถูกไหมผมก็ไม่รู้นะว่าในที่เนี้ยอลิซาเบธแสงมันจะมีการเลื่อนนะครับระยะเวลาล่นลงไปอีก 1 สัปดาห์หรือเปล่าที่ผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่ามันถือเป็นการเร่งอัปเดตไงตู้ใหม่ก็เข้ามาอลิซาเบธแสงตู้มันก็น่าจะต้องอยู่ยาวขึ้นหรือว่ามันลดระยะเวลาลงไปอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับก็ต้องรอดูสัปดาห์หน้าไปแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเลื่อนให้มันอยู่ครบรอบ1เดือนตามเวลาตู้ของมันนั่นเองนะครับรวมถึงตู้บุญฮิวด้วยก็น่าจะอยู่ยาวๆจนถึงตู้หน้าตู้ใหม่ที่จะเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าเขาลดเวลาเนี่ยเหลือแค่สัปดาห์เดียวมันน่าเกลียดนะครับตามนั้นเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าตัวละครหน้าจะเป็นอะไรนะครับซึ่งแน่นอนครับในสัปดาห์หน้านะครับผมก็น่าจะมีตัวละครตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับในเซิร์ฟนอกนะครับหมายความว่าตู้ดัตตัวนี้นะครับเป็นตู้ Step Up ใช้เพชรทั้งหมดประมาณ 242 เพชรนะครับใครจะเก็บก็ได้ใครจะเปิดก็ได้แต่ส่วนตัวนะฮะ ID ผมนะครับตอนแรกผมตั้งใจจะเปิดนะแต่ไปประมาณแล้วผมไม่เปิดดีกว่าซึ่งเนื่องจากตัวละครในตู้เนี่ยที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับตัวละครในตู้มันก็ใช้งานได้ค่อนข้างยากนะครับหรือว่ามันใช้งานแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะมันเป็นตัวละครที่อาจจะ limited บ้างนิดนึงแต่ผมมองว่ามันปล่อยผ่านได้ไงนะครับ200กว่าเพชรบางทีเราเก็บเอาไว้เพื่อเพิ่มการันตีในตู้พวกตัว festival หรือตัวละครอื่นๆที่เราต้องการหรือว่านำเอามาใช้งานได้ดีกว่านะครับรวมถึงตัวละครอย่าง DNA Festival ที่ใครหลายๆคนนั้นพลาดและก็ไม่ยอมกดเอาไว้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับผมแล้วก็จะมานั่งเสียดายกันแบบนั้นนะครับตามนั้นเนาะก็อาจจะเป็น Festival หน้าที่เป็น DNA Festival รวมกับ Festival ตัวอื่นที่มาใหม่ก็ได้ครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันแล้วก็เหมือนเดิมครับ1อาทิตย์เท่านั้นนะครับอย่างที่ทุกคนนั้นอยากต้องการไงผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนต้องการหรือเปล่าในประเทศไทยสำหรับผมก็มันก็ดีนะมันก็เร็วขึ้นมานะครับทำให้เราแบบว่าไม่ต้องแบบรอหรือว่าสับสนอะไรมากถ้าใครถามว่าเฮ้ยตู้นี้เข้าเมื่อไหร่ครับก็สัปดาห์หน้าเลยจบแค่นั้นเองนะครับผมมันคือมันง่ายไงแล้วก็สำหรับผมเรื่องการเก็บเพชรมันไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วเพราะว่าผมก็เก็บเพชรได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะเพราะว่าผมมีวิธีการสอนการเก็บเพชรไว้แล้วนะครับเป็นคลิปที่ค่อนข้างเก่าอยู่แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้จนถึงณปัจจุบันนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำใหม่ไปเพื่ออะไรนะครับผมก็น่าจะต้องมีวิธีการเก็บเพชรแบบใหม่แหละผมถึงจะทำขึ้นมานะครับผมก็น่าจะมานี้แล้วกันครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารนะครับที่ว่าจากการอัปเดต 2 สัปดาห์นะครับก็คือเซิร์ฟ global เนี่ยตามหลังเซิร์ฟนอกอยู่ 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับก็จะล่นระยะเวลาเหลือเพียง 1 สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับหลังจากที่ตู้หน้าเนี่ยหรือว่าตัวใหม่เข้ามาเราก็จะรอกันแค่อึดใจเดียวเท่านั้นเองเนี่ยหายใจ อึดใจเดียวแค่สัปดาห์เดียวก็จะเข้าของเราแล้วนะครับไม่แน่หรอกในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะเร็วเท่าๆกันแหละมั้งแต่คิดว่าน่าจะไม่เป็นไปได้ป่ะเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเขาก็มีเรื่องของการแปลภาษาใน12ภาษาเลยนะผมก็เลยคิดว่า อาทิตย์เดียวนี่แหละนะถือว่าตึงพอสมควรนะสำหรับคนที่ทำงานด้านแปลภาษาหรือว่าทีมงานของแต่ละประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนด้วยนะกันนะครับผมประมาณนี้เนาะก็ทุกคนมาด้วยครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับใครที่ ดองเพชรนะครับหรือว่าจะเปิดตัวละครทุกตัวนะครับตอนนี้ก็ต้องมีการวางแผนกันให้ได้มากขึ้นแล้วนะครับเล่นเกมเนี่ยถือเป็นการวางแผนที่ดีมากๆเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ข่าวสารสั้นๆครับสั้นไหมเนี่ยพยายามอัดให้ได้10นาทีแหละประมาณนั้นนะครับผม <laughs> ไปแล้วเจอกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันนะฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับข่าวสารวันนี้ครับเจอกันนะไปแล้ว